หัวข้อวันนี้นะคะก็คือเรื่องของไอโซเมอร์นะคะยังคงเป็นสารประกอบอินทรีย์เหมือนเดิม ดูจากรูปภาพรูปแรกอันนี้นะคะ จะเห็นว่าสารสองตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นไอโซเมอร์กัน แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีไอโซเมอร์กี่ประเภท แล้วก็แต่ละประเภทแยกย่อยเป็นอะไรบ้างนะคะ คำว่าไอโซเมอร์ก็หมายถึงสารประกอบอินทรีย์ที่มีสูตรโครงสร้างต่างกัน แต่มีสูตรโมเลกุลเหมือนกันนะคะ สูตรโครงสร้างต่างกัน แต่มีสูตรโมเลกุลเหมือนกัน คำว่าสูตรโมเลกุลเหมือนกันแสดงว่าจำนวนอะตอมของธาตุเนี่ยต้องเท่ากัน ไม่ว่าจะมีกี่ธาตุก็แล้วแต่นะคะ จำนวนอะตอมของธาตุเท่ากัน ไม่ว่าจะมีกี่ชนิดก็แล้วแต่ ปรากฏการณ์ที่สารนั้นมีสูตรโมเลกุลเหมือนกัน แต่มีคุณสมบัติแตกต่างกัน เขียนสูตรโครงสร้างได้ไม่เหมือนกัน เราเรียกว่าปรากฏการณ์ไอโซเมอริซึม นะคะ ต่อไปมาดูไอโซเมอร์ ชนิดแรกเลยก็คือไอโซเมอร์แบบโครงสร้าง ไอโซเมอร์โครงสร้างก็คือจำง่ายๆว่าเป็นไอโซเมอร์ที่มีสูตรโครงสร้างแตกต่างกัน แต่สูตรโมเลกุลเหมือนกันนั่นเอง การที่สูตรโครงสร้างมันแตกต่างกันนะก็คือว่ามันเขียนได้หลายแบบนะคะ ตั้งแต่2แบบขึ้นไปนะเป็นผลมาจากการจัดเรียงอะตอม ของคาร์บอน เรามาดูรูปแรกนะคะ สารตัวนี้ เราก็ลองเช็คก่อนว่าสาร2ตัวนี้เขาเป็นไอโซเมอร์กันหรือเปล่า วิธีเช็คง่ายๆก็คือนับจำนวนอะตอมของธาตุแต่ละธาตุ อย่างรูปนี้ก็คือ 1 2 3 4 คาร์บอนมี 4 อะตอม ต่อไปนับจำนวนอะตอมของไฮโดรเจน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไฮโดรเจนมี 10 อะตอม อันนี้ก็คือบิวเทนนะคะ ต่อไปมาเช็ค 1 2 3 4 คาร์บอน 4 เท่ากันอีกแล้ว ไฮโดรเจน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไฮโดรเจนก็ 10 อะตอมนะคะ จะเห็นว่าสูตรโมเลกุลเหมือนกันเป๊ะเลย C4H10 นะคะ แต่เขียนสูตรโครงสร้างต่างกัน ดังนั้นสารตัวนี้ ถ้าเราจะอ่านชื่อก็คือ บิวเทน ถูกไหมคะ บิวเทน ส่วนตัวนี้อ่านโซ่หลัก 1 2 3 แสดงว่าจะต้องลงท้ายด้วยโปรเพน เพราะมีคาร์บอนในโซ่หลัก 3 อะตอม ส่วนตรงนี้ก็คือหมู่อัลคิล ซึ่งเรียกก็คือ CH3 มาเกาะที่คาร์บอนตัวที่ 2 ดังนั้นเวลาอ่านก็ 2 เมทิลโปรเพนนะคะ 2 เมทิลโปรเพน จะเห็นว่าการอ่านชื่อเนี่ยชื่อสารน่ะไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน แต่สูตรโมเลกุลต้องเหมือนนะคะ นี่ก็คือจับกันด้วยพันธะเดี่ยวทั้งหมด แบบนี้เราเรียกว่าบิวเทนกับ 2 เมทิลโปรเพนน่ะเป็นไอโซเมอร์ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นไอโซเมอร์กัน สารที่เป็นไอโซเมอร์กันก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่ง เมื่อกี้ก็คือสูตรโครงสร้างอะไรเหมือนต่างกันแต่สูตรโมเลกุลเหมือนกัน อันนี้ก็สูตรโมเลกุลเหมือนกันอีกแล้วค่ะนะคะ แต่ต่างกันที่ฟังก์ชัน เราก็จะเรียกว่าไอโซเมอร์ฟังก์ชันหรือ functional isomer นะคะ ต่างกันตรงหมู่ฟังก์ชัน อย่างสารตัวแรกก็คือแอลกอฮอล์นะคะ ตัวนี้คือแอลกอฮอล์ สารตัวนี้ 1 เอทอกซีอีเทน ลักษณะการอ่านที่มีออกซีออกซีแล้วก็ตามหลังด้วยการอ่านแบบอัลเคนอะนะคะ อันนี้ก็คืออีเทอร์นั่นเอง ถ้ายังจำได้อยู่เนาะ ตัวนี้ก็คืออีเทอร์ มาดูว่าจริงปะ นี่ก็คือ R ถูกไหมคะ O R R R O R เนี่ยก็คือสูตรโครงสร้างของอีเทอร์ เรามาลองเช็คจำนวนคาร์บอนดูว่าเท่ากันจริงไหม สองตัวนี้เป็นไอโซเมอร์กันจริงหรือเปล่า คาร์บอน 1 2 3 4 นะคะ คาร์บอนมี 4 อะตอม คาร์บอน 4 มาดูไฮโดรเจน 3 4 5 6 7 8 9 10 ไฮโดรเจน 10 เหลืออีกตัวหนึ่งคือออกซิเจน 1 อะตอม แล้วก็มาลองเช็คตัวนี้ คาร์บอน 1 2 3 4 ตัวนี้ก็คาร์บอน 4 ไฮโดรเจน 3 4 5 6 7 8 9 10 ไฮโดรเจน 10 แล้วก็ออกซิเจน 1 อะตอม เห็นไหมคะ นะคะ ทั้งสองตัวนี้สูตรโมเลกุลเหมือนกันเป๊ะนะคะ ดังนั้นบิวทานอลกับ 1 เอทอกซีอีเทนนะคะ สองตัวนี้ก็เลยเป็นไอโซเมอร์กัน เพราะสูตรโมเลกุลเหมือนกันนะคะ แต่มีหมู่ฟังก์ชันต่างกัน ตรงนี้หมู่ฟังก์ชันก็คือตัวนี้นะคะเอทอกซี ต่อไป มาดูอีกคู่หนึ่ง นะคะบิวทานอลกับ2บิวทานอล ตัวนี้หมู่ฟังก์ชันเหมือนกัน นะคะ หมู่ฟังก์ชันเหมือนกัน นับจำนวนคาร์บอน 1 2 3 4 คาร์บอน 4 ไฮโดรเจน 3 4 5 6 7 8 9 10 ไฮโดรเจน 10 เห็นไหมคะ แล้วก็ O นะคะ2บิวทานอล ไฮโดรคาร์บอน 1 2 3 4 ตรงนี้ก็คาร์บอน 4 ไฮโดรเจน 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 ไฮโดรเจน 10 แล้วก็มีออกซิเจน 1 อะตอม จะเห็นว่าไปกี่แบบแล้วคะ นี่นะคะ ตรงนี้ 1 แบบ นี่คือแบบที่ 2 กลายเป็นอีเทอร์ แบบที่ 3 ก็คือตัวนี้ 2 บิวทานอล เห็นไหมคะ อันนี้เขียนได้แบบหนึ่ง นี่ก็คืออีกแบบหนึ่ง ก็คือมี 3 ไอโซเมอร์แล้วที่แน่ๆตอนนี้เนาะ รูปนี้กับรูปนี้ซ้ำกัน 1 บิวทานอล อันนี้คือการอ่านแบบหลักสูตรเก่า ส่วน ลักษณะนี้ก็คือการอ่านแบบหลักสูตรใหม่นะคะ เอาเลข 1 มาแทรกไว้ มาดูอีกคู่หนึ่งค่ะ โพรพานอลกับโพรพาโนน มาดูหมู่ฟังก์ชันคือตรงนี้ค่ะที่แตกต่างกัน หมู่ฟังก์ชันของโพรพานอล นี่ อันนี้ของโพรพาโนน ของโพรพาโนนก็คือ โพรพาโนน คีโตน R C double bond O แล้วก็ R นะคะ R C double bond O R หรือ R C O R นั่นเองนะคะ ตรงนี้ เมื่อกี้โพรพานอล C O H นะคะ เมื่อกี้ครูวงผิด โพรพานอล อัลดีไฮด์ นะคะ C O H ตรงนี้คือหมู่ฟังก์ชัน แต่หมู่ฟังก์ชันอันเนี้ย C double bond O อยู่ตรงนี้ เราก็ลองนับจำนวนเลย คาร์บอน 1 2 3 คาร์บอน 3 ไฮโดรเจน 1 2 3 4 5 6 ไฮโดรเจน 6 แล้วก็มีออกซิเจน 1 อะตอม มานับตัวนี้ 1 2 3 คาร์บอน 3 ไฮโดรเจน 3 อีก 3 เป็น 6 แล้วก็มีออกซิเจน 1 อะตอม เห็นไหมคะว่า สูตรโมเลกุลเหมือนกันอีกแล้ว ดังนั้นทั้งอัลดีไฮด์กับคีโตนเป็นไงคะ เขาก็เป็นไอโซเมอร์กันได้ สูตรโมเลกุลเหมือนกัน แต่เวลาเขียนเขียนต่างกัน ต่างกันตรงหมู่ฟังก์ชันนะคะ อันแบบนี้เราเรียกว่าไอโซเมอร์ฟังก์ชัน ซึ่งยังคงจัดเป็นไอโซเมอร์โครงสร้าง เหตุผลก็คือมันมีการต่อกันของอะตอมของธาตุหรือการต่อกันของชนิดพันธะเนี่ยต่างกันนะคะ เราก็ดูแค่ว่าสูตรโมเลกุลเขาเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็คือไอโซเมอร์ฟังก์ชันที่พบบ่อยนะคะ ที่ต้องจดลงไป ก็คือคู่ของแอลกอฮอล์กับอีเทอร์ แอลดีไฮด์กับคีโตน แล้วก็กรดคาร์บอกซิลิกก็จะคู่กับเอสเทอร์ ต่อไปนะคะไอโซเมอร์ประเภทที่ 2 เราเรียกว่าไอโซเมอร์สเตอริโอ ไอโซเมอร์ชนิดแรกเราเรียกว่าไอโซเมอร์โครงสร้าง ไอโซเมอร์สเตอริโอหรือสเตอริโอไอโซเมอร์ความหมายอย่างเดียวกันนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 ชนิดคือไอโซเมอร์แบบเรขาคณิตกับอีแนนทิโอเมอร์นะคะไอโซเมอร์สเตอริโอก็คือมีโครงสร้างและพันธะเหมือนกัน แต่อะตอมหรือกลุ่มอะตอมก็คือพวกหมู่อัลคิลนะคะ อะตอมหรือกลุ่มอะตอมจัดเรียงตัวกันในตำแหน่งที่ต่างกัน เรามาลองดูกันนะคะไอโซเมอร์เรขาคณิตก่อนเลย เขาบอกว่ามันวางตำแหน่งแตกต่างกัน แต่องค์ประกอบแล้วมันเหมือนกันหมด เพียงแต่ว่ามันวางสลับที่กันแค่นั้นเอง ไอโซเมอร์เรขาคณิตนะคะ สูตรโมเลกุลต้องเหมือนกันทุกไอโซเมอร์นะคะ ทุกไอโซเมอร์แหละไม่ว่าจะเป็นประเภทไหน สูตรโมเลกุลของเขาไฟบังคับ สูตรโมเลกุลคุณต้องเหมือน แต่ไปต่างกันตรงที่อื่นนะคะทีนี้ไอโซเมอร์เรขาคณิตมีพันธะคู่ระหว่างคาร์บอนตำแหน่งเดียวกันเกิดจากสูตรโมเลกุลเหมือนกัน แต่มีพันธะคู่ระหว่างคาร์บอนตำแหน่งเดียวกันนะคะ แต่อะตอมหรือกลุ่มอะตอม ถ้าอย่าง CH3 อย่างเงี้ยคืออัลคิลเมทิลเนี่ยเราก็เรียกว่ากลุ่มอะตอม ถ้าไฮโดรเจนเฉยๆเราก็เรียกว่าอะตอมนะคะมาดูลักษณะในรูปแรกเนี่ยเช็คจำนวนคาร์บอน 1 2 ก่อน แล้วก็มา 3 4คาร์บอนมี 4 ค่ะทุกคน ไฮโดรเจน 3 4 5 6 7 8 ไฮโดรเจน 8 C4H8 ก็คือบิวทีนนั่นเองมาดูตัวนี้เหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ ตรงนี้ CH3 กับ CH3 คาร์บอน 1 2 3 4 คาร์บอนก็ 4 อีกแล้ว ไฮโดรเจน 3 6 7 8 ไฮโดรเจนก็ 8 เห็นไหมคะ ต่างคนต่างก็เป็นบิวทีนเหมือนกัน แต่ทำไมถึงเรียกว่าเป็นไอโซเมอร์นะคะ เพราะการวางตำแหน่งของอะตอมรอบๆน่ะ มันวางตำแหน่งแตกต่างกัน เรามาดู รูปทางขวาที่ครูวงเอาไว้เนี่ย เมทิลอยู่ในทิศเดียวกัน ก็คืออยู่ด้านบนเหมือนกัน เห็นไหมคะ แต่ในรูปนี้ รูปซ้าย เมทิลเขาอยู่บนอันหนึ่ง ล่างอันหนึ่ง ต่อไปมาดู ก็จะเหลือไฮโดรเจน ถูกไหมคะ รูปทางซ้ายไฮโดรเจนก็อยู่กันคนละทิศ เห็นไหมไฮโดรเจนอยู่บนอันล่างอัน เมทิลก็อยู่บนอันล่างอัน ส่วนในรูปทางขวาเนี่ย หมู่เมทิลเขาอยู่ข้างบนเหมือนกัน ส่วนไฮโดรเจนเขาก็อยู่ข้างล่างเหมือนกันอีก ดังนั้นสองรูปเนี้ยเป็นไอโซเมอร์กัน เพราะนี่ อันนี้เขาอยู่คนละทิศอยู่บนล่าง แต่อันนี้บนบน อันนี้ล่างล่างนะคะ ถ้าเราจับมาประกบกันเออถ้าจับมาวางซ้อนทับกันยังไงมันก็จะไม่ทับกันสนิทเป๊ะ ถูกไหมเพราะพอยกมาวางซ้อนทับกันปุ๊บนะคะ ตรงนี้มันก็จะต่างกันตรงนี้เห็นไหมตรงนี้มันทับกันไม่ได้ ตรงนี้ก็ทับกันไม่ได้ ทับกันไม่ได้ทุกจุดเลยนะคะ เราเรียกว่าเป็นไอโซเมอร์กัน ทีนี้มันก็จะมีชื่อเรียก ถ้าจัดเรียงตัวในทิศเดียวกัน เราก็จะเรียกไอโซเมอร์แบบซิสหรือซิสไอโซเมอร์ เวลาเขียนเขาก็จะเขียนซิสนำหน้า เห็นไหมคะซิสไอโซเมอร์พอพูดว่าเป็นซิสไอโซเมอร์ปั๊บอ๋อรู้เลยว่ากลุ่มของอะตอมของธาตุเนี่ย ถ้าเหมือนกันอ่ะเขาอยู่ฟากเดียวกันนะคะ เห็นไหมไฮโดรเจนไฮโดรเจนก็อยู่ฝั่งเดียวกัน เมทิลกับเมทิลก็ฝั่งเดียวกัน แต่แบบนี้เราจะเรียกว่าแบบทรานส์แบบทรานส์ก็คือกลุ่มของอะตอมที่เหมือนกันอ่ะเขาอยู่คนละทิศ อันนี้ไฮโดรเจนกับไฮโดรเจนก็อยู่คนละทิศก็คืออยู่คนละฟากนั่นเอง อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกัน เราเรียกว่าแบบทรานส์หรือทรานส์ไอโซเมอร์นะคะ เราจะเจอไอโซเมอร์เรขาคณิตเนี่ยบ่อย ต่อไปอีกอันนึง enantiomer หรือไอโซเมอร์ที่เป็นแบบกระจกเงาอะนะคะ เป็นภาพสะท้อนในกระจกอะนะคะ เรียก enantiomer เป็นไอโซเมอร์ที่เกิดจากการจัดเรียงตัวกันของอะตอมหรือกลุ่มอะตอมที่มีลักษณะเป็นภาพสะท้อนในกระจกซึ่งกันและกัน นะคะ เหมือนตัวเรายืนส่องกระจกเงานะคะ ภาพที่สะท้อนออกมาให้เราเนี่ย สมมุติว่าเรายืนส่องอยู่นะ หูข้างขวาของเราเนี่ย ถ้าเรามองในกระจกมันจะกลายเป็นหูซ้าย ถูกไหมคะ ส่วนหูซ้ายในกระจกก็จะคือ หูขวาของเรา หรือหูข้างขวาในกระจกเงาที่เราเห็นมันก็คือตำแหน่งหูซ้าย นะคะ ทีนี้พอมันมาเป็นไอโซเมอร์ เห็นไหมคะ สูตรโมเลกุลเหมือนกันหมดเลยนะ อันนี้ COOH COH R ก็คือหมู่อัลคิล ถ้าเขาใช้ R กับ R แสดงต้องเป็นตัวเดียวกัน ตรงนี้ NH2 หมู่เอมีน หมู่อะมิโน เห็นไหมคะ NH2 NH2 ตัวนี้มีไฮโดรเจน 1 1 ก็คือสูตรโมเลกุลเหมือนกัน แต่มันออกจัดเรียงตัวมาเป็นลักษณะเป็นภาพสะท้อน นะคะ เหมือนมือขวากับมือซ้ายอะ ถ้าเราเอามือขวากับมือซ้ายมาวางประกบกัน มันประกบได้ นะคะ สองรูปนี้วางประกบกันได้ แต่ ถ้าเอามาซ้อนทับ นะคะ ถ้าเอามาซ้อนทับ มันจะซ้อนทับกันได้ไม่สนิท นี่ดู ถ้าเอามาซ้อนทับ เขาใช้คำว่าซ้อนทับนะคะ ไม่ใช่ประกบนะ ถ้าประกบน่ะ ประกบได้ ประกบได้ แต่ซ้อนทับ ไม่ได้ นะคะ ซ้อนทับกันไม่ได้ หรือซ้อนทับไม่สนิทนั่นเอง เราก็ลองนึกถึงว่า ถ้าเราเอามือซ้ายกับมือขวามาประกบกันมันประกบกันได้ ตำแหน่งนิ้วแม่โป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง มันก็จะมาประทับกัน นะคะ แต่ถ้าเอามาซ้อนทับคือหมายความว่ายกมือซ้ายในลักษณะแบบนี้นะ เอาไปวางทับบนมือขวา วางทับนะคะ ไม่ใช่ประกบ ถ้าเรายกมือซ้ายวางทับบนมือขวา มันก็จะกลายเป็นว่า นิ้วหัวแม่โป้งของมือขวา นะคะ อันนี้ลักษณะมืออันนี้เนาะ นิ้วหัวแม่โป้งของมือขวา ก็จะมาทับนิ้วก้อยของมือซ้าย ถูกไหมคะ มันก็คือนิ้วต่างกัน จะเหมือนกันจุดเดียวก็คือนิ้วกลาง เห็นไหม นิ้ว ก้อยของมือขวาก็จะมาทับกับนิ้วหัวแม่โป้งของมือด้านนี้ เราเรียกว่าซ้อนทับกันได้ไม่สนิทนั่นเอง เช่นเดียวกัน ถ้าเราเอาสองรูปนี้ประกบกัน ประกบได้ แต่เอามาวางซ้อนทับกัน ลองดูนะ ถ้าเรายกโมเลกุลนี้ขึ้น แล้วเอามาวางทับ ฝั่งขวา จะเห็นว่ามันประกบกัน เอ้ย มันซ้อนทับกันไม่ได้ เพราะอะไร ไฮโดรเจนอะตอมนี้มันก็ยื่นออกมาทางซ้าย อะตอมนี้มันยื่นไปทางขวานะคะ มันจะประกบกัน มันจะซ้อนทับกันไม่ได้นะคะ การซ้อนทับคือยกแล้วเอาไปวางทับกันนะคะ ไม่ใช่การประกบนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะ ลักษณะของไอโซเมอร์แบบนี้เราจึงเรียกว่าไอโซเมอร์ที่เป็นภาพสะท้อนในกระจก ซึ่งกันและกัน เรียกว่า enantiomer นะคะมาดูรูปนี้ เห็นไหมคะ เหมือนกันเป๊ะเลย สูตรโมเลกุลเหมือนกัน แต่การจัดวางตำแหน่งไม่เหมือน เห็นไหมคะ เป็นภาพสะท้อนหมดเลย ไฮโดรเจนกับไฮโดรเจน หมู่ไฮดรอกไซด์ ไฮดรอกไซด์ หมู่เมทิล อัลทิล ประกบได้แต่ซ้อนทับไม่สนิท ถ้ายกรูปซ้ายวางทับไปบนรูปขวานะคะ มันทับไม่ได้นะคะ มันก็จะยื่นยื่นหดหดอ่ะ มันประกบกันไม่สนิทอ่ะ แต่ถ้าเราหักพับเหมือนพับกระดาษเนี่ย เขาประกบกันได้นะคะ เราใช้คำว่าซ้อนทับนะคะ มาดูรูปนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหม มันคือเป็นภาพสะท้อนในกระจก ซึ่งกันและกันเลยนะคะ สูตรโมเลกุลเหมือนกันเป๊ะ เห็นไหม แต่นะคะ อันนี้เอาไฮดรอกไซด์ไว้ทางซ้าย อันนี้ไฮดรอกไซด์อยู่ทางขวา เนี่ยมันสลับกันนะคะ สลับกันหมดเลย นี่ก็เป็น enantiomer นี่ก็ enantiomer เห็นไหมคะ หมู่เมทิลอยู่ตรงนี้ รูปนี้เขาก็มาอยู่ซ้าย รูปนี้อยู่ขวา โบรมีนอยู่ซ้าย คุณก็ไปอยู่ขวานะคะ อันนี้หมู่เมทิล เห็นไหมคะนะอันนี้เป็นแบบตัวอย่างที่แบบเป็นแบบทราน อันนี้แบบซิสด้วยนะ แบบซิสคืออยู่คนละฝั่ง อันนี้อยู่ฝั่งเดียวกันนะมาดูต่อไป ดูรูปนี้ อันนี้ก็เป็น enantiomer นะคะ enantiomer ลักษณะสูตรโมเลกุลดูเช็คดูตามรูปเนี่ย มันเหมือนกันหมด ท่อนนี้ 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 ท่อนนี้นะคะ เหมือนกัน นี่ก็คือมีลักษณะเป็นภาพสะท้อน ก็เรียกว่า enantiomer อีกแล้ว ลักษณะที่สำคัญของไอโซเมอร์นะคะ คุณสมบัติแตกต่างกันแน่นอนนะคะ สารประกอบอินทรีย์ที่เป็นไอโซเมอร์กัน คือสูตรโมเลกุลเหมือนกันแต่สูตรโครงสร้างต่างกันน่ะ แล้วถ้ายิ่งหมู่ฟังก์ชันต่างกันน่ะ คุณสมบัติมันจะแตกต่างกันชัดเจน นะคะ คุณสมบัติอะไรบ้างที่จะต่างกัน เช่นจุดเดือด จุดหลอมเหลว ความหนาแน่น แน่นอนนะคะ ทีนี้ไอโซเมอร์ของสารประกอบที่เป็นโซ่ยาวหรือโซ่ตรง กรณีที่ ยังไงเขาก็สูตรโมเลกุลเหมือนกันอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเรียงต่อกันเป็นโซ่ยาวนะคะ จะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงกว่าที่เป็นโซ่กิ่ง คาร์บอนเท่ากันไฮโดรเจนเท่ากันนะคะ แต่ถ้าคุณเรียงกันคาร์บอนโซ่หลักนะเป็นโซ่ยาวกว่านะคะ จุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงกว่าโซ่กิ่งแน่นอน เพราะยึดกันด้วย ยึดกันอย่างแน่นหนานะคะ ไม่มีกิ่งมาให้เกะกะ นะคะ จบแล้วไอโซเมอร์วันนี้นะคะ